สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่เกม
Pet Go ซึ่งมินดี้ทำไมเธอรวยจังเลยอ่ะทำไมเธอ
โอ้ กาบูกา
ทำไมเธอรวยจังเลยอ่ะมินดี้ดูดิ
เชลลี่
ดูดิเห็นว่าเธอรวยป่ะเห็นว่ามินดี้ดูเธอรวย
เชลลี่ แค่แค่แค่
เธอรวยอ่ะเธอมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ของดีมากเลยนะ
ด้วย
โอเคมินดี้โอเค แล้วก็ เธอก็ได้ไปฟาร์มมาใช่ไหมมินดี้แต่ว่าดู ก็คือเธอจำได้ป่ะใน Pet World ตอนนั้นนะที่เราพยายามจะทำ trick เนี้ยดูดิที่เราพยายามจะทำ trick เนี้ยแล้วก็ทำได้นะตอนนั้นอะแบบทำแบบเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตอนนั้นเราก็ทำแบบนี้ได้นะ แล้วเรารู้แล้วว่าทำ แบบง่ายๆยังไง อย่างที่หนึ่งดิ เดินกดกระโดดไปด้วย แล้วก็เลี้ยวไปด้วย เดินไม่ไม่ไม่ดิเดินแล้วก็ ไม่ไม่ไม่กระโดดทีเอามามา กระโดดทีนึงก่อนแล้วก็เลี้ยว เออแบบนั้นแหละ เออ ในเกมนี้ทำง่ายนะ
three sixty เราทำได้
เออ แต่ว่าใน Pet World เราก็ทำได้ แต่แบบไม่ใช่แบบแบบอันนี้คือแบบเวอร์ชันง่าย เนี่ยเราแต่ใน Pet World คือเราไม่กระโดดแล้วก็เลี้ยวไปด้วยนะ เรากระโดดแล้วก็ค่อยเลี้ยวอ่ะ อืม โอเคมันเด้เธอพร้อมยัง พร้อมที่จะใช้ยังเด้ พร้อมเธอเธอพร้อมที่จะหยุดเป็นตัวตลกหรือยัง
เอ้ย
กดใช้รัวๆนะ
เนี่ยเหรอ
ไม่เนี่ยพร้อมนะ กดใช้รัวๆอีก
โอ้ ฉันจะใจสละ เป็นชิ้นๆ จะโอ้ย ฉันจะใจสลายเป็นชิ้นชิ้นโอ้ย โอ้ย โอ้ฉัน ฉันฉัน
หมดแล้วมันดีดเอาหมดแล้ว
อันนี้
แต่เธอได้อันนี้ไซบอร์ก เธอได้ไซบอร์กอะ จำได้นะอัศวินเคยดีเนาะเชื่อมเด้ เชื่ออัศวินแมวเคยดีมากเลยเนาะสำหรับพวกเราเนาะเชื่อมเด้ตอนนี้มัน trash แล้ว รู้สึกไงที่เธอเปลือง item ที่เธอ เก็บสะสมมาเป็นปีรู้สึกไง เพราะแบบเธอไม่ได้ craft อะไรเลยไงเธอแบบเก็บเป็นสะสมมาเธอรู้สึกไง ที่เธอได้ไซบอร์กบันนี่
กะ
แล้วเรารู้สึกไงที่
ว้าวแบะ
ถ้ารู้สึกไงที่ไม่มีตัวไหนมาแทนตัวตลกเธอรู้สึกยังไง ที่ไม่มีตัวเลย
ฉันเฉยๆกับตตัวตลกแต่ว่าไม่มีอะไรแสะที่แซงหน้าไอ้นางฟ้านี่ได้เลยอะ
เออใช่พูดถึงตอนนั้นเธอกำลัง crafting น้ำยาอยู่แล้วเธอก็ได้ fairy อะ
หยุดมันไม่ดูจากหน้าตานะคุณหยุดดูจากหน้าตาได้ไหม
เราไม่ได้ดูจากหน้าตา
แล้วทำไมบอกว่าตัวตลกน่าเกลียด
เราไม่ได้บอกว่าตัวตลกน่าเกลียดเราบอกว่าตัวตลกเหมือนเธอ
เหมือนเรา แล้วทำไม หัวเราะตัวตลกอ่ะ ก็มันคือตัวตลก
ก็ตัวตลกก็ตัวตลกมีจมูกแดง
เหมือนฉันแล้วเหรอ
ไม่
ฉันชอบเห็นแต่ watermelon กับเอ่อกล้วย drop อยู่บนพื้นอย่างเดียว
เนสตราดาทุกคนอ่า tips and tricks ใน Pet Go นะ ทิปอันที่หนึ่ง เก็บครับ เก็บครับ instant
ไม่เห็นได้อะไรดีเลยอ่ะ
อ่าทุกคนเอ่อ tips ใน Pet Go นะทุกคน เก็บ craft instant luck potion สองนะทุกคน อย่า craft instant luck potion หนึ่งนะ ยกเว้นสำหรับพวก crafting อะไรนะทุกคน ยกเว้นสำหรับพวก crafting แต่แบบนอกจากนั้นก็แค่ craft instant luck potion สองนะทุกคน และเราแนะนำนะ ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไม่ต้อง craft instant luck potion สามแทนที่จะใช้เอ่อ resources เอ่อแทนที่จะใช้มันเรียกว่าอะไรนะ วัดเอ่อมันแทนที่จะใช้ นะเรียกอะไรนะ resources เราลืมภาษาไทย เอ่ออะไรนะ เอ่อแทนที่ทุกคนจะใช้ทรัพยากรให้กับ instant luck potion สามอ่ะ ใช้ทรัพยากรทั้งหมด เอ่อทำน้ำยา instant luck potion สองรัวๆ ถ้าทุกคนมีทรัพยากรเยอะก็ดี ทุกคนจะได้ทำ instant luck potion สองรัวๆแบบรัวๆแบบทำให้แบบสักสิบน้ำยาเลยมั้ง แล้วทุกคนอาจจะได้การันตีของดีเนาะใช่ไหมเด้
อืม
ขนาดเธอเอ่อใช้บล็อกสี่ครั้งเนาะ เธอก็ได้อันดีเนาะใช่ไหมเด้
กาก
หมายถึงไซเบอร์บันนี่มันก็ยังอยู่ในทีมเธออะ Queen Slime คือแบบ bro fell off อะ
ตอนแรกเธอคือแบบ yes yes ฉันได้
อ้าว ไม่ไม่ ก็คือเออเมื่อเออเมื่อเช้าว่าตอนที่เราได้คิซูเนะอะ value ของมันคือ สี่สิบเก้า เค ใช่ป่ะ
เออแต่ตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้เสร็จแล้วตอนกลางคืนอะ value ของมันก็พุ่งไปถึง ห้าสิบ เค แต่ตอนนี้มันพุ่งลงมาเหลือ สามสิบเก้า เค อะ รุนแรงดิ
ดีแล้วเธอจะได้หยุดบูลลี่เราได้แล้ว
หยดมันก็ดีกว่าเธอ
นะขอดูนะ
เทบล่าคิซุเนะเทบล่า
ไม่เท่
นี่ออร่าของมันมันวนสาวเส้นออร่าพลัส
เอาแล้วจะถามเราทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เธอต้องบอกว่าเท่ <laughs> เธอต้องพูดเราไม่ได้พูด แล้วคนส่วนค็อกเทล เราแนะนำไม่ต้อง craft ค็อกเทลทุกคน ถ้าทุกคนอยากเอ่อค็อกเทลก็เป็นน้ำยาที่ดี ถ้าทุกคนอยากได้ค็อกเทลอ่ะ เอ่อทำลายพวกเหรียญจนกว่าจะได้ค็อกเทลนะทุกคนมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์นิดหน่อย แต่เชื่อเราใช้วัตถุดิบทั้งหมดไปที่ Instant Luck Potion สองเนาะใช่ไหมเด้เสร็จแล้วเมื่อทุกคนมีสัตว์เลี้ยงเอ่อดีๆ ทุกคนจะได้โชว์เพื่อนๆทุกคนนะ
ทุกคนเอ่อ auto click ช่วยเราอย่างมากเลย เราหายปวดมือเลย
ไม่ได้เล่นเอ่อ Roblox มาเอ่อยี่สิบสามวันแล้วมั้งเอ่อยี่สิบสามเอ่อสักสามสิบวันแล้วมั้งเพราะว่า
มือเราคือแบบดีมาก
ตอนนั้นเราเล่น Minecraft ตอนนั้นเราติด Minecraft มันดีแล้วตอนเราเล่น Minecraft แบบ hardcore เราไปได้ไกลตอนจบเราอุ๊
จริงฉันหันมาทีไรเห็นเธอ
Emerald เราเยอะมากเลยอะ
เล่นหมายแขนตลอด
Emerald เราอะ โอเค แต่ตอนนี้เรากลับมาใน Pet Sim เอ้ยหมายถึงกลับมาใน Roblox อืมละคร
เพชรโก เธอจำชื่อเกมนี้ไม่ได้เหรอ
ผิดเยอะ นั่นเราพูดผิดเป็น Pet Sim
ก็ใช่ไงก็จำ
ก็มันเป็นแค่ Pet Sim
สัตว์เลี้ยงซิม ก็
สัตว์เลี้ยง simulation เพราะ simulator ก็แปลมาแบบ simulation
สัตว์เลี้ยง ปลา
เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
ว้า
เดี๋ยวพ่อจะฟาร์มแล้วก็หาเออ อ่ะแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงที่ โอ พี มานะทุกคน เดี๋ยวพ่อจะเริ่มเลยการ
โอ้ย
craft น้ำยา แล้วก็ craft Instant Potion สองเยอะๆนะ แล้วก็ดูว่ามินนี่จะ lucky หรือเปล่า เพราะตอนนี้เรากำลัง craft อยู่ เราจะเก็บ Instant Luck Potion ประมาณ สิบ อันเพื่อที่จะได้การันตีของการันตี
บายบายนะทุกคนบ๊ายบาย